เรื่องของการสร้างความเท่าเทียมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่กฎหมายบอกว่าต้องเท่าเทียมนะต้องไม่เลือกปฏิบัติแต่มันอยู่ที่ว่าเมื่อเราเข้าใจ เราให้เกียรติเราตระหนักถึงสิทธิเสรีภาพของผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยมันก็จะทำให้การสร้างความเท่าเทียมในสังคมมันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นแบบถาวรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 9 ค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าในเวลานี้ประเทศไทยของเรามีการเฉลิมฉลองเทศกาลไพรมันด้วยการผ่านพระราชบัญญัติสมรสเท่าเทียม กฎหมายฉบับนี้มีสาระสำคัญที่ถูกแก้ไขในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่เกี่ยวข้องกับการสมรสหลายประการด้วยกันค่ะหลังจากที่ผ่านกฎหมายฉบับนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยมีคำถามเกิดขึ้นหลากหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่เกี่ยวข้องกันกับสิทธิและหน้าที่ของคู่สมรสนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการทรัพย์สินกรณีของการเรียกร้องค่าอุปการะดูแลหรือค่าเลี้ยงดูนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีกรณีของการรับมรดกในฐานะทายาทโดยธรรมเข้าไปด้วยเป็นระยะเวลามากกว่า 12 ปีนะคะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามที่จะเรียกร้องเรื่องของพรบสมรสเท่าเทียมมาโดยตลอดเพราะอยากจะให้มีความเท่าเทียมกันของคนทุกเพศทุกวัยนี่ถือว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์เลยก็ว่าได้แล้วแน่นอนล่ะค่ะว่าหลังจากที่พระราชบัญญัติฉบับนี้ผ่านการพิจารณาจากสมาชิกวุฒิสภาประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่ 3 ในเอเชียและเป็นประเทศแรกในกลุ่มอาเซียนที่มีพระราชบัญญัติสมรสเท่าเทียมแล้วก็แน่นอนล่ะว่าเราจะได้รับการยอมรับในสังคมโลกมากยิ่งขึ้นแต่ ก็ยังคงเป็นประเด็นข้อสงสัยด้วยเช่นเดียวกันว่าแล้วจะทำอย่างไรเพื่อที่จะช่วยทำให้ความเท่าเทียมกันเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงเราสามารถสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประเทศไทยสังคมไทยในเรื่องนี้ได้มากน้อยขนาดไหนความเท่าเทียมกันที่เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่เรื่องสิทธิหน้าที่เท่านั้นแต่ยังต้องหมายรวมถึงเรื่องของสวัสดิการเข้าไปด้วยพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเรา Unlock ค่ะ และในช่วงนี้นะคะเราก็นั่งอยู่กับ The Key ของเราในวันนี้ค่ะท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาคุณณัฐนันท์ อัศวเลิศศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีค่ะ
ท่านรองค่ะเรียนสอบถามหน่อยกระบวนการขั้นตอนในการยกร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมจนวันนี้เนี่ยเรามีกฎหมายฉบับนี้ เป็นประเทศแรกในอาเซียนกระบวนการขั้นตอนในช่วงที่ผ่านมาเห็นว่ามีระยะเวลาเป็น10 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ต้องขออนุญาตเล่าย้อนไปถึงปี 2557 นะคะ สมัยนั้นจะเป็นตอนช่วงที่ทางรัฐบาลมีนโยบายในการกำหนดแผน สิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ 2557 แล้วก็กำหนดให้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเป็นหน่วยงานหลักในการรับเรื่องนี้ ซึ่งแผนงานหนึ่งในนั้นก็คือต้องมีการออกกฎหมายเพื่อรองรับ ส่งเสริมการมีครอบครัวการก่อตั้งครอบครัวของผู้มีอัตลักษณ์ทางเพศ
ค่ะ
เพื่อรองรับความหลากหลายที่มีอยู่นะคะ ทีนี้ในชั้นในเริ่มต้นเลยเนี่ยทางกรมคุ้มครองสิทธิ์ก็เริ่มจากการที่มา รับฟังความคิดเห็นไปศึกษากฎหมายต่างประเทศไปดูความเป็นไปได้ในการกำหนดสิ่งต่างๆเหล่านี้มาก็มีการยกร่างกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาในชั้นการยกร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยหลังจากที่กรมคุ้มครองสิทธิ์ยกร่างเสร็จแล้วเสนอเข้าครม.ก็ส่งมาที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะซึ่งในส่วนนี้ทางดิฉันก็ได้นั่งอยู่เป็นกรรมการที่พิจารณาอยู่ด้วยนะคะก็มีการจัดทำกันไปเราอาจจะเรียกว่าแบ่งเป็นสัก3ช่วง
ค่ะ
ก็คือช่วงแรกเนี่ยจะเป็นช่วงของตอนปีพ.ศ. 2561 ถึง 2563 ในช่วงนั้นเนี่ยพอกฎหมายเข้ามาที่กฤษฎีกาแล้วเนี่ยเราก็มีการตรวจโดยคณะกรรมการพิเศษเป็นชุดพิเศษนะคะซึ่งดูผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายครอบครัวแล้วก็ด้านของด้านสังคม
ค่ะ
ด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องก็มาร่วมกันพิจารณายกร่างเสร็จเรียบร้อยตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ส่งเรื่องกลับไปครม.ร่างกฎหมายนี้เข้ามาได้ก็ผ่านเข้าไปจนถึง ในกรรมาธิการในชั้นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็พิจารณากันเสร็จมีการตั้งกรรมาธิการเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าในชั้นการพิจารณาเนี่ยนอกจากกฎหมายคู่ชีวิตแล้วเนี่ยมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมซึ่งก็คืออนาคตก็คือตัวนี้แหละที่ประกาศใช้เนี่ยค่ะ ที่จะประกาศใช้ก็เป็น2ฉบับ ทีนี้ในการพิจารณาคู่ขนานกันไปเนี่ยก็พิจารณากันจนแล้วเสร็จก็คือเพื่อจะให้สภาตัดสินว่าตกลงเราจะใช้คู่ชีวิต ซึ่งมีเป็นลักษณะคู่ขนานหรือว่าเราจะใช้สมรสเท่าเทียมไปเลยคือแก้ประมวลแพ่งแล้วก็ทุกคนทุกเพศวัยสมรสได้หมด ทีนี้พอรอการเข้าวาระ 2-3 ในสภาก็เกิดว่าสิ้นสุดสมัยประชุมสภาซะก่อนแล้วเดือนมีนา 66 ก็มีการยุบสภากฎหมายนี้ก็ตกไปอีกอันนี้เป็นช่วงที่2ช่วงที่3อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่เรารับทราบกันก็คือตั้งแต่รัฐบาลชุดใหม่รัฐบาลท่านนายก
เศรษฐา
เศรษฐาเข้ามาท่านก็มีการแถลงในสภาว่าจะผลักดันเรื่องของการก่อตั้งครอบครัวของผู้มีความหลากหลายทางเพศก็พอดีที่ว่าเรามีตัวร่างเดิมอยู่แล้วที่ผ่านการพิจารณาของกรรมาธิการก็เอาร่างนั้นมาแล้วก็มาแก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติมให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เสนอเข้าไปที่สภาผู้แทนราษฎรตอนปลายปี 66 แล้วก็มิถุนา67 นี้ที่เพิ่งผ่านมาดีก็ร่างก็เสร็จสิ้นกระบวนการการพิจารณานิติบัญญัติเรียบร้อยก็ตอนนี้ก็รอเพียงแค่การโปรดเกล้าทูลเกล้าถวายแล้วก็โปรดเกล้าลงมานะคะ
ค่ะท่านรองคะ
ก็จะยาว
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดึงเอาเฉพาะเพียงแค่สาระสำคัญหลักๆที่มีความแตกต่างกันระหว่างพรบคู่ชีวิตกับพรบสมรสเท่าเทียมที่อยากจะสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนมีประเด็นไหนบ้าง
คือถ้าพูดถึงพรบคู่ชีวิตซึ่งไม่มีอยู่แล้วนะคะปัจจุบันนี้กับสมรสเท่าเทียมจริงๆแล้ว
ค่ะ
ไม่ต่างกันในทางผล คือหมายความว่า ถ้าเป็นสมรสเท่าเทียมทุกเพศสามารถมาใช้ประมวลกฎหมายแพ่งว่าด้วยเรื่องครอบครัวทำการจดทะเบียนสมรสใช้คำว่าสมรสได้เรียกว่าคู่สมรส
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องคู่ชีวิตอันนั้นเป็นการสร้างอีกระบบหนึ่งคู่ขนานมาเพราะฉะนั้นอีกระบบหนึ่งเนี่ยคนที่จะเข้ามาได้คือเพศเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็จะเรียกว่าจดทะเบียนคู่ชีวิต
ค่ะ
ส่วนสิทธิหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับกรณีของคู่สมรสที่เป็นชายหญิงทุกประการเว้นแต่ในเรื่องของบิดามารดาและบุตรเพราะว่าเรื่องบิดามารดาและบุตรอันนี้มันเป็นเรื่องทางชีววิทยาและคือการที่จะมีเด็กคนหนึ่งกำเนิดมาเนี่ยต้องมีเพศชายกับเพศหญิงอันนี้หมายถึงเพศโดยกำเนิด
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรต่างกันในส่วนของที่เป็นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าเรื่องครอบครัวนะคะ
ค่ะแล้วถ้าเทียบกับกฎหมายสมรสในอดีตอีกล่ะคะ
ค่ะ คือถ้าเราเอาสมรสเท่าเทียมที่เพิ่งผ่านเป็นโจทย์ตั้งต้นกับสมรสในอดีตหรือที่กำลังจะเป็นอดีตเนี่ยนะคะจริงๆก็อย่างที่เรียนว่าไม่ได้ต่างกันเลยเพราะว่าสาระสำคัญก็คือว่ากำหนดให้ทุกเพศสามารถสมรสได้
อ่า
ซึ่งปัจจุบันนี้กฎหมายเราที่ยังใช้อยู่คือเฉพาะชายและหญิงแต่ตอนนี้เรากำลังจะบอกว่าชายชายก็ได้หญิงหญิงก็ได้นี่เราพูดเรื่องเพศกำเนิดนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อสามารถสมรสได้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราก็ไปแก้ในเนื้อหาของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในส่วนของครอบครัวเนี่ยตรงไหนที่มีคำว่าชายหญิงสามีภริยาหรือสามีภรรยาเราก็จะแก้ไขโดยคำว่าชายหญิงเราก็จะใช้คำว่าคู่สมรส
ค่ะ อืม ค่ะ
ชายหญิงเราใช้คำว่าบุคคลอย่างเช่นที่บอกว่าการสมรสจะทำได้กฎหมายประจำดอกชายและหญิงจะต้องมีอายุเท่านั้นเท่านี้อันนี้ก็จะบอกว่าการสมรสเนี่ยจะทำได้เมื่อบุคคลสองคนยินยอมพร้อมใจกัน อันนี้ค่ะก็จะเป็นการแก้ถ้อยคำที่มีลักษณะเป็นการกำหนดเรื่องของฟิกอยู่กับเพศกำเนิดก็ให้ใช้คำว่าบุคคล
ค่ะ ค่ะ
หรือกรณีคำว่าสามีภรรยาเราก็จะแก้คำว่าคู่สมรสฝ่ายหนึ่ง คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งหรือถ้าเรียกคำรวมเราก็จะเรียกว่าสามีคู่สมรสแทนคำว่าสามีภรรยา
แล้วกฎหมายฉบับนี้จะส่งผลต่อสิทธิหน้าที่ของคู่สมรสยังไงบ้างคะ
ถ้าพูดถึงก็คือเราลองตั้งโจทย์ง่ายๆเราอาจจะลองมองจากคู่สมรสชายหญิงทุกวันนี้เขามีสิทธิหน้าที่ระหว่างกันยังไงคู่สมรสที่จะเป็นเพศเดียวกันก็จะเป็นเช่นนั้นอย่างเช่นว่าไม่ว่าเรื่องการอุปการะเลี้ยงดูระหว่างกัน
อ่า
ต้องมีค่าถ้าสมมติว่า หย่ากันหรืออะไรกันแยกกันอยู่ก็ต้องอาจจะดูเรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูเรื่องการจัดการทรัพย์สินอย่างเช่นว่าต่อไปนี้ถ้าสมมุติว่าจะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์จะไปจำนองอะไรคู่สมรสเพศเดียวกันก็ต้องให้ความยินยอมคือเป็นการจัดการร่วมกันเหมือนกรณีชายหญิง
ค่ะ
ค่ะเรื่องเหตุหย่าเรื่องอะไรก็จะเหมือนกันกับกรณีของชายหญิง
สิทธิ์ในการรับมรดกอะค่ะ
อันนี้ก็จะเหมือนกันนะคะเพราะว่าพอเมื่อเราเป็นคู่สมรสแล้วเนี่ยพอแทนเข้าไปคำว่าจากไม่เราไม่ได้แยกจากคำว่าชายหญิงหรือสามีภรรยาและเราใช้คำว่าคู่สมรสเพราะฉะนั้นในกฎหมายเนี่ยจะมีการกำหนดเอาไว้ว่าถ้าคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตอีกฝ่ายหนึ่งยังอยู่เนี่ยก็ให้คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยได้รับมรดก ในชั้นเดียวกับการเป็นบุตรคือเรียกว่าเขาเป็นผู้สืบสันดานเป็นทายาทโดยธรรม ก็ไม่ต่างจากกรณีที่ถ้าฝ่ายชายตายฝ่ายหญิงเป็นได้รับมรดกของฝ่ายชายอันนี้ก็เหมือนกันจะเป็นชายชายหญิงหญิงก็ถือว่าเป็นทายาทโดยธรรมคือทายาทตามกฎหมายก็ได้รับมรดกเหมือนกัน
พรบสมรสเท่าเทียมจะส่งผลต่อความเชื่อ และเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศาสนามากน้อยขนาดไหนอย่างไร
คือนี้ดิฉันมองว่าเรื่องศาสนานี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะเวลาเราคุยกันเนี่ยอันนี้มันจะต้องแยกกันว่าเวลาเราพูดเรื่องของการสมรสว่าเพศเดียวกันสมรสได้แล้วเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของการรองรับสิทธิหน้าที่สถานะในทางกฎหมายซึ่งเป็นเรื่องที่ภาครัฐเนี่ยกำหนดเป็นมาตรการออกมาเป็นนโยบายออกมาแต่ว่าในเรื่องของศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อมันเป็นศรัทธามันเป็นเรื่องของคำสอนเพราะฉะนั้น
ใช่ ค่ะ อา ค่ะ
คำสอนของแต่ละศาสนาที่ฉันมองว่ามันต้อง มีความเป็นหลักการที่เป็นสาระสำคัญที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะว่าไม่อย่างนั้นความเป็นศาสนามันไม่อาจจะคงอยู่ได้นะคะ
ค่ะ
ในการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยทางผู้นำทางศาสนาก็บอกว่า ท่านทั้งหลายเนี่ยเคารพ ใน ความเป็น ความหลากหลายทางเพศในอัตลักษณ์ทางเพศ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ขัดข้องถ้าประเทศไทยจะมีกฎหมายสมรสเท่าเทียม
ค่ะ
แต่ว่าในการประกอบพิธีในทางศาสนาเนี่ยก็ต้องขอไว้ว่าไม่อาจจะประกอบให้ได้จริงๆ แล้วก็ฉันอยากจะเสริมนิดนึงว่าในเรื่องของศาสนาเนี่ยการประกอบพิธีทางศาสนานั้นส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าท่านจดทะเบียนสมรสกันแล้วตามกฎหมายนี้อย่างไรเสียตามกฎหมายท่านก็ถือว่าเป็นคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมายมีสิทธิหน้าที่มีศักดิ์และสีเท่ากันกับกรณีชายหญิงทุกประการค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็แยกในเรื่องของกฎหมายกับการประกอบพิธีทางศาสนา
ใช่ค่ะ
ออกเป็นคนละส่วนกันไปเลยอะนะคะแต่ว่าค่านิยมของประเทศไทยในเรื่องการยอมรับบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยจะเป็นอุปสรรคจะเป็นปัญหายังไงไหมคะ
ใช่ค่ะ ดิฉันอยากให้มองเรื่องค่านิยมอย่างนี้ดิฉันเข้าใจว่าค่านิยมมันเปลี่ยนแปลงได้ตามพลวัตของสังคมนะคะ
ค่ะ
ถ้าจะเห็นว่าอย่าง Pride Month ทั้งหลายที่ผ่านมาไม่ใช่แค่เฉพาะของเดือนนี้ที่ กฎหมายผ่านแล้วแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยจะเห็นว่าเรื่องของ
ค่ะ
Pride Month ก็มีกระแสมาหลายหลายปีแล้ว แล้วคนที่ ไปเดินในงาน Pride Month ก็ไม่ใช่เฉพาะที่เป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศแม้แต่คนที่ยึดติดอยู่กับเพศกำเนิดปกติที่เป็นชายเป็นหญิงก็รู้สึก
ค่ะ
ให้กำลังใจมีการเชียร์อะไรกันนะดิฉันมองอย่างนี้โดยเฉพาะรุ่นอย่างลูกหรือรุ่นหลานๆเนี่ยดิฉันเข้าใจว่าทุกวันนี้เขาไม่ได้มองเห็นว่ามันเป็นเรื่องความแตกต่างหรือเป็นสิ่งที่รับไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ดิฉันกำลังมองว่าค่านิยมมันเปลี่ยนไปแล้วเมื่อค่านิยมเปลี่ยนไปดิฉันไม่อยาก กำลังมองว่ามันไม่น่าจะเป็นอุปสรรคเพียงแค่ว่ามันต้องสร้างความเข้าใจต้องค่อยๆขับเคลื่อนไปเพราะค่านิยมมันคือสังคมที่อยู่กันทุกคนเราอยากให้เขารับเราเขาก็อยากให้เรารับเขาเหมือนกันมันคงต้องค่อยๆแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะคะ
ค่ะความสามารถและศักยภาพไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะเพียงแค่เรื่องของเพศเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าเราเปิดใจในการยอมรับแล้วเมื่อสักครู่นี้เนี่ยท่านรองก็บอกไว้ว่าเรื่องของการสร้างความเข้าใจเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคำถามในเวลานี้จึงเกิดขึ้นนะคะว่าในเมื่อเรากำลังจะมีการบังคับใช้พรบสมรสเท่าเทียมในอนาคตอันใกล้นี้แล้วเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงภาครัฐควรจะทำอย่างไรเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจในการบังคับใช้กฎหมายกับพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะให้พรบสมรสเท่าเทียมเป็นจุดเริ่มต้นในการเท่าเทียมกันของสังคมอย่างแท้จริงในทุกๆมิติไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ในมิติที่เรามองเห็นในเวลานี้เท่านั้นนะคะยังมีมิติอื่นใดอีกที่เราควรต้องให้ความสำคัญพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเรา Unlock ค่ะ ก่อนจะกลับไปพูดคุยกันกับ The Key ของเราต่อในช่วงนี้มีกิจกรรมเชิญชวนคุณผู้ชม ร่วมสนุกกับทางรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 9 เพื่อที่จะลุ้นรับกระเป๋าแสนสวยจากสถาบันพระปกเกล้าและจากรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมตอบคำถามเข้ามานะคะว่าประเทศไทยของเราเป็นประเทศลำดับที่เท่าไหร่ในกลุ่มอาเซียนที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียม ระหว่างข้อ 1 ประเทศแรก หรือข้อ 2 ประเทศที่ 3 ทราบคำตอบแล้วส่งมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้ มาร่วมสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกันค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวนะคะ เรายังคงนั่งอยู่กับ The Key ของเราในวันนี้ค่ะ ท่านรองเลขาธิการกฤษฎีกาคุณณัฐนันท์ อัศวเลิศศักดิ์พร้อมกับคำถามที่อยากจะให้ท่านรองช่วยเรา unlock หน่อย อย่างที่ตั้งคำถามไว้พรบสมรสเท่าเทียมจะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างความเท่าเทียมกันให้เกิดขึ้นในสังคมไทยได้อย่างไรอะคะ
ดิฉันมองว่าจริงๆด้วยตัวของสมรสเท่าเทียมเองนะคะก็สร้างความเท่าเทียมกันในระดับหนึ่งไม่อยากจะพูดว่าทั้งหมดเพราะว่าจริงๆยังมีกฎหมายหรือมีอะไรอีกหลายอย่างที่จะต้องมาช่วยเสริมในการสร้างความเท่าเทียมกันของผู้มีความหลากหลายทางเพศ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่ากฎหมายนี้จะช่วยสร้างความเท่าเทียมอย่างไรดิฉันมองว่าด้วยตัวกฎหมายนี้มันเป็นการบอกว่าเราจะก่อตั้งครอบครัวของผู้ที่มีเพศเดียวกันแล้วนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยเมื่อเรามีการรับคนที่เป็นเพศเดียวกันเข้ามาสร้างเป็นครอบครัวแน่นอนคนเพศเดียวกันเนี่ยเขาก็ย่อมที่จะมีญาติพี่น้องมีเพื่อนมี คนรู้จักมีเพื่อนฝูงต่างๆเหล่านี้ที่จะเข้า มาเป็นผู้ที่ เข้าใจ สร้างความเข้าใจสร้างความตระหนักรู้แล้วก็ยอมรับได้ลองคิดดูว่าสมมติว่า เพศเดียวกันสองท่านสมรสกันแน่นอนทางครอบครัวให้การยอมรับ
ค่ะ
เมื่อครอบครัวให้การยอมรับครอบครัวก็จะมีการสื่อสารคือสื่อสารกันในครอบครัวเล็กๆของเขาครอบครัวเองก็สื่อสารไปถึงเพื่อนฝูงของครอบครัวตัวเขาเองกับผู้บังคับบัญชากับลูกน้องกับเพื่อนร่วมงานกับใครๆก็ตามดิฉันมองว่าด้วย การขับเคลื่อนไปของการก่อสร้างครอบครัวเนี่ยมันจะช่วยทำให้เกิดความเข้าใจ เกิดการเปิดใจยอมรับมากขึ้นเมื่อเรายอมรับเราเข้าใจเขาเขาเข้าใจเราเนี่ยการสร้างความเท่าเทียมมันจะค่อยๆซึมผ่านเข้าไปในความคิดเพราะอย่างที่เราคุยกันว่าเรื่องของการสร้างความเท่าเทียมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่กฎหมายบอกว่าต้องเท่าเทียมนะต้องไม่เลือกปฏิบัติแต่มันอยู่ที่ว่าเมื่อเราเข้าใจ
ค่ะ
เราให้เกียรติเราตระหนักถึงสิทธิเสรีภาพของผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยมันก็จะทำให้การสร้างความเท่าเทียมในสังคมมันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นแบบถาวรค่ะ
ท่านรองคะแล้วเรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องของพรบสมรสเท่าเทียมภาครัฐต้องดำเนินการอย่างไรบ้างเพื่อที่จะให้ความเป็นธรรมนี้เกิดขึ้นได้เร็วที่สุดและมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ
ค่ะก็ในเรื่องของสมรสเท่าเทียมเนี่ยนะคะดิฉันต้องอธิบายว่า ตัวนี้มันเป็นการแก้เฉพาะในส่วนที่เป็นเรื่องของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยเรื่องครอบครัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นในส่วนอื่นที่กฎหมายอื่นๆกำหนดเรื่องสิทธิหน้าที่สถานะอะไรทางกฎหมายของคู่สมรสเอาไว้เนี่ยใน บริบทปัจจุบันตอนนี้ยังใช้คำว่าสามีภรรยายังยึดติดอยู่กับเพศที่เป็นชายกับหญิง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการยกร่างเนี่ยกรรมาธิการพิจารณาแล้วเนี่ยก็มีการเพิ่มบทบัญญัติที่ว่าด้วยเรื่องของการกำหนดให้บรรดากฎหมายอื่นๆหรือกฎหมายลำดับรองอื่นๆพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงประกาศระเบียบข้อบังคับเนี่ยถ้ามีการพูดถึงคำว่าสามีภรรยาหรือสามีภรรยาให้แทนค่าเข้าไปด้วยคำว่าคู่สมรสไปเลย
โดยอัตโนมัติเลย
ใช่แต่จะมีกฎหมายบางฉบับที่หน่วยงานจะต้องไปพิจารณาทบทวนก่อนอย่างเช่นกรณีของกฎหมายอุ้มบุญ เพราะว่าในกฎหมายอุ้มบุญเนี่ยจะเป็นกฎหมายที่
ค่ะ
กำหนดออกมาไว้เพื่อใช้แก้ปัญหาของชายและหญิงที่สมรสกันโดยชอบด้วยกฎหมายแต่ไม่อาจมีบุตรได้
ค่ะ
ค่ะซึ่งในกรณีนี้เขาจะกำหนดเรื่องของรูปแบบในการที่จะ ใช้เทคโนโลยีการเจริญพันธุ์อย่างเงี้ยโดยกำหนดไว้2เรื่องคือการผสมเทียมกับเรื่องของการตั้งครรภ์แทน
ค่ะ
ซึ่งลักษณะสภาพแบบนี้มันมีได้เฉพาะกรณีที่เป็นคู่สมรสที่ฝั่งหนึ่งเป็นชายและอีกฝั่งหนึ่งเป็นหญิงเท่านั้น
อ๋อ
นั้นถ้าเป็นกรณีชายชายหรือเป็นกรณีหญิงหญิงเนี่ยไม่สามารถที่จะเอากฎหมายฉบับนี้ไปใช้ได้แต่พอในกฎหมายมาตรา 67 บอกว่าทุกคำในกฎหมายอื่นที่ใช้คำว่าสามีภรรยาให้เอาคู่สมรสแทนเข้าไปได้เลยอย่างนี้ถามว่าเราจะใช้อย่างนี้ได้หรือไม่เนี่ยหน่วยงานจะต้องไปพิจารณาดูเพราะฉะนั้นในร่างมาตรา 67 ถึงมีความในวรรค 2 ต่อว่าแต่ถ้าในกฎหมายหรือกฎหมายลำดับรองเนี่ยอื่นๆมีอะไรที่มีวัตถุประสงค์หรือเจตนาเป็นพิเศษว่าไม่ได้ต้องการจะให้ใช้ เป็นการทั่วไปคือใช้โดยการยึดโยงกับเพศอย่างเดียวอันนี้หน่วยงานต้องไปดูกฎหมายจะไม่เข้าไปแทนที่ ถามว่าพอเขียนอย่างนี้แล้วเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติจะเข้าใจหรือเปล่า
อืม
อันนี้เป็นอันเมื่อกี้ที่คุณพิธีกรถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้จะทำยังไงให้เกิดความเข้าใจอันนี้เป็นสิ่งที่หน่วยงานจะต้องไปหารือกันทบทวนในองค์กรของตัวเองแล้วก็ต้องพูดคุยหรืออาจจะออกเป็นแนวปฏิบัติหรืออะไรสักอย่างกับเจ้าหน้าที่
ค่ะ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทราบว่าเขาจะต้องทำอย่างไรถึงจะปฏิบัติตามกฎหมายให้ถูกต้องอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วกฎหมายมันเป็นเครื่องมือเท่านั้นเองการที่จะสร้างความเท่าเทียมกันให้เกิดในสังคมเนี่ยมันต้องสร้างที่ความรู้ความเข้าใจ สร้างที่ความตระหนักรู้ของคนของประชาชน ซึ่งดิฉันมองว่าจริงๆทั้งกรมคุ้มครองสิทธิ์เอง ทั้งกระทรวงพม.คือพัฒนาความมั่นคงและสังคมมนุษย์
ค่ะ
หรือว่าหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องร่วมกัน
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเราเหลือเวลาอีกประมาณ 120 วันตามจากที่กฎหมายมีผลใช้บังคับแล้วเนี่ยก็หลังจากที่โปรดเกล้าลงมาก็ 120 วันมีผลใช้บังคับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ดิฉันมองว่าหน่วยงานเนี่ยจะต้องแบบบุกเรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ แล้วอาจจะต้องไปถึงอาจจะเช่นกระทรวงศึกษาธิการ อาจจะต้องมาดูเรื่องหลักสูตร เรื่องการเรียนรู้เรื่องการสร้างความตระหนักรู้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้อย่างที่เคยเรียนว่าถ้าเราเข้าใจ เราเข้าใจในความหลากหลายทางเพศแล้วเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่มันติดอยู่ในใจของทุกคน มันจะสร้างความเท่าเทียม โอกาสในการสร้างความเท่าเทียมได้ที่มันถาวร
ค่ะเอาเข้าจริงๆจะ บังคับใช้ได้สักประมาณเมื่อไหร่ คู่สมรส จะสามารถจดทะเบียนแต่งงานกันได้หลายๆคนบอกว่า วาเลนไทน์ปีหน้าก็คงยังไม่ทัน
วาเลนไทน์กุมภา
14 กุมภาปี 68
โอ้ดิฉันเรียนว่าทันนะคะ คืออันนี้ต้องอย่างนี้ก่อนว่าตอนนี้เรื่องเนี่ยผ่านจากที่วุฒิสภาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ก็อยู่ที่พอส่งเรื่องกลับไปที่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ก็จะมีขั้นตอนในการที่จะต้องตรวจทานความถูกต้องของตัวสะกดตัวอักษรถ้อยคำอะไรต่างๆ หลังจากนั้นแล้วก็จะต้องนำทำเรื่อง กลับบังคมทูลคือทูลเกล้าถวายขึ้นไปเพื่อโปรดทรงลงพระปรมาภิไธยซึ่งช่วงเวลานี้เนี่ยเราก็ไม่อาจคาดได้
ค่ะ
ค่ะแต่หลังจากช่วงเวลานี้แล้วเนี่ยค่ะพอทรงลงพระปรมาภิไธยแล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ก็ใช้เวลา 120 วันตามพรบนี้กำหนดว่ามีผลเมื่อลงนะเมื่อประกาศราชกิจจา 120 วันก็ 3 เดือน 3 4 12 4 เดือนค่ะ
4 เดือน
ก็คือ 4 เดือนดิฉันว่าก็คงไม่นานอดใจรออีกสักนิดหนึ่ง
มีลุ้นมีลุ้นวาเลนไทน์ปี 68 นะคะ
ดิฉันว่ามีนะคะ
ค่ะสุดท้ายคิดว่าจะได้อะไรอีกหลังจากที่กฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้นอกเหนือจากความเท่าเทียมกัน ระหว่างบุคคลเพศต่างๆในสังคมไทยหรือว่าในประเทศไทยเราจะได้อะไรตอบกลับมาอีกไหมคะ ที่เป็นประโยชน์
ดิฉันมองว่า จริงๆแล้วอย่างที่เรียนว่าประโยชน์ที่สูงสุดในความคิดของดิฉันนะคือทุกคน ยอมรับแล้วก็เรียกว่าเคารพ ในความหลากหลายทางเพศทำให้ทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุข เพราะว่าหลายหลายครั้งที่เคยฟังเนี่ยคนที่ มีความหลากหลายทางเพศที่ยังรู้สึกว่ายังได้รับความไม่เท่าเทียมเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขายังมีความ ไม่สบายใจหรือมีความคับข้องใจ อันนี้ดิฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ส่วนอื่นๆที่จะตามมาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นทางเรื่องเศรษฐกิจมันก็น่าจะได้เนอะอย่างเช่นบอกว่าต่อไปนี้ของประเทศเราเราเป็นประเทศที่เราเปิดกว้างและเพราะฉะนั้นต่างชาติก็
ต่างชาติมาจดทะเบียนในประเทศไทยได้
ใช่หรือเข้ามาท่องเที่ยวหรืออาจจะเข้ามาร่วมไพรมันหรืออาจจะเข้ามาในงานเทศกาลต่างๆของประเทศก็จะทำให้มีแรงดึงดูดเขาอาจจะรู้สึกว่าปลอดภัยในการที่มาเที่ยวประเทศไทยเพราะหลายประเทศก็ยัง มีทัศนคติที่ไม่ดีกับ
ค่ะ
คนที่มีความหลากหลายทางเพศแต่ถ้ามาเมืองไทยเนี่ยที่ผ่านๆมาเราก็พิสูจน์ได้เห็นมาแล้วว่าเราต้อนรับด้วยความอบอุ่นโดยที่เราไม่ได้ยึดติดกับเพศเลยดิฉันก็มองว่าทั้งทางด้านสังคมเศรษฐกิจก็น่าจะดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วกลุ่มนี้เขามีกำลังซื้อสูงด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
สังเกตได้จากทุกๆปีที่เรามีการจัดงาน Pride Month นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วการเปิดใจให้กว้างการยอมรับของบุคคลที่ไม่ได้เป็นคนที่มีความหลากหลายทางเพศอ่ะเป็นคนที่ยึด
ค่ะ
เพศสภาพจากเพศกำเนิดเขาจะมีมุมมองมีความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากเดิมบ้างหรือไม่อย่างไรวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันคุณผู้ชมล่ะคะมีมุมมองมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของพรบสมรสเท่าเทียมส่งมาบอกกันได้นะคะผ่านทาง
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
inbox เพจ Facebook ของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 9 ค่ะ 10 ท่านแรกจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการและทางสถาบันเลยนอกเหนือจากนี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะส่งผ่านมาได้ประเด็นไหนอยากจะให้เราไปหาคำตอบอยากจะให้ไปพูดคุยกันกับใครแน่นอนทางทีมงานของเราจะหาคำตอบทุกๆคำตอบมาให้กับคุณผู้ชมนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะท่านรองเลขาธิการกฤษฎีกาคุณณัฐนันท์ อัศวเลิศศักดิ์ดิฉันณัชชาวีวานิสุรังและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ